เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 19 มีนาคมในปี 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซี คนแรกของทีมกองเต้ขยันถึงแคมป์ฝรั่งเศสตั้งแต่ไก่โฮ และกิฟสื่อของฝรั่งเศสที่ข่าวว่าเอ็งโกลงกองเต้มิดฟิลด์เชลซีและทีมชาติฝรั่งเศสเดินทางไปถึงแกลงฟรุตแตงศูนย์เก็บตัวของทัพเลสบอล ก่อนถึงเวลาที่กำหนดไว้ก็คือ 5 ชั่วโมงครึ่งและเขาก็เป็นแข้งคนแรกของทีมที่ไปถึงที่นั่นด้วยนะครับโดยเอ็งโกโลกองเต้นะกองกลางคนเก่งของเชลซีสโมสรชุดใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษเดินทางไปถึงแกลงฟองแตงนะฮะศูนย์ฝึกซ้อมของทีมชาติฝรั่งเศสก่อนถึงเวลาที่กำหนดเอาไว้ถึง 5 ชั่วโมงครึ่งตามรายงานของเลกิปสื่อชื่อดังของแดนน้ำหอม โดยกองเต้เป็นหนึ่งในขุนพลของฝรั่งเศสที่ถูกเรียกติดทีมชาติชุดสู้ศึกยูโร 2020 รอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม S นัดที่ทัพเดสบอลต้องเจอกับมอลโดวาและไอซ์แลนด์ในวันศุกร์ที่ 22 มีนาคมนี้กับวันจันทร์ที่ 25 มีนาคมตามลำดับซึ่งเดดิเยเดชองนะฮะเทรนเนอร์ของทีมชาติฝรั่งเศสก็เรียกตัวลูกทีมให้มารวมตัวกันตามเวลาที่กำหนดก็คือ 12.00 น.ของเช้าวันจันทร์ที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะฮะกองเต้ก็แสดงให้เห็นถึงความขยันด้วยการไปถึงแกลงฟองแตงนะฮะตั้งแต่ตอนเช้ามืดก็คือ 6.30 น.ซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะคนแรกของฝรั่งเศสที่เดินทางมาถึงแคมป์เก็บตัวโดยที่จริงแล้วเมื่อราว 12 ชั่วโมงก่อนหน้านั้นนะฮะเขาก็เพิ่งเสร็จสิ้นกับการเล่นกับเชลซีในเกมลีกที่แพ้กับเอเวอร์ตัน 0-2 ในวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาทั้งนี้ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมากองเต้ยังเดินทางไปซ้อมกับทีมชาติสาย 42 นาทีโดยในตอนนั้นเขาบอกว่ารถไฟมันล่าช้าขณะที่ก่อนหน้านี้คอลัมน์ออสซันออดอยกับรูเบนลอฟสตัชีส2ดาวเตะเชลซีนะฮะเขาบอกว่ากองเต้คือคนที่โดนปรับเยอะที่สุดในการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมสายนะฮะโดยทั้งคู่บอกว่าแข้งวัย 27 ปีมักจะมาสายประมาณ 1 และ 2 นาทีหรือไม่ก็เข้ามาซ้อมตามตรงเวลาเป๊ะนะฮะโอ้โห 1-2 นาทีมึงอย่าว่าช้าเลยนะเนี่ย ขึ้นชุดใหญ่อังกฤษเรียกออสซันออดอยเสริมทัพ คลัมออสซันออดอยปีกดาวโจรของเชลซีถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากตอนแรกมีชื่อติดทีม U21 ปีเจ้าตัวรับสุดแฮปปี้แม้ว่าจะต้องเหนื่อยกับการเดินทาง กาเรต เซาเกตกุนซือผู้จัดการทีมได้ทำการเรียกตัวคลัมออสซันออดอยปีกดาวรุ่งพุ่งแรงของเชลซีเข้ามาเสริมทัพนะฮะเมื่อวันจันทร์ที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อลงทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2020 รอบคัดเลือกกลุ่ม A โดยจำนวน 2 เกมที่จะพบกับสาธารณรัฐไอร์แลนด์เมื่อวันศุกร์ที่ 12 มีนาคมและมอนเตเนโกรในวันที่ 25 มีนาคมโดยตอนแรกออซัมออดอยก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีแต่ด้วยการที่ลุคชอว์จอห์นสโตนและฟาเบนเดลส์ แล้วก็ลูเบนลอฟตัชชีนะฮะต่างก็ถอนตัวออกไปทำให้แกเรเบลเรียก ปีกสิงห์บลูวัย 18 ปีเข้ามาเสริมทัพแทนนะฮะเช่นเดียวกับเจมส์วอสพลาวมิดฟิลด์ฟอร์มเด่นของเซาท์แฮมป์ตัน มันเป็นวันที่บ้าบอมากๆนะฮะแต่ก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมจริงๆฮอดสันออดอยเปิดเผยวันนี้ถึงว่าเป็นวันที่แสนจะยาวนานนะครับเพราะตอนแรกผมเดินทางไปยังบริสตอลเพื่อร่วมทีมกับ U21 จากนั้นก็ได้รับการแจ้งให้ไปรวมทีมกับทีมชาติชุดใหญ่ผมเลยต้องเดินทางมายังที่นี่เซนต์จอห์นส์พาร์คมันเป็นประสบการณ์ที่ดูวุ่นๆแต่ผมก็ดีใจที่ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆที่ได้มาอยู่ตรงจุดนี้สำหรับฤดูกาลนี้ฮัดสัน โอดอยนะฮะแม้จะยังไม่เคยได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่เจ้าตัวก็ทำผลงานอย่างน่าประทับใจในศึกยูโรปาลีกโดยทำไปแล้ว5ประตูจากการลงเล่นรวมทุกฤดูกาลก็คือ19นัดนะฮะ ไม่รู้จะโทษใครซารี่สุดอึ้งสิงเล่นดีกว่าแต่แพ้ท็อฟฟี่เฉยเลย มาริโจซารี่กุนซือของ chelsea กล่าวว่าเขาไม่รู้สาเหตุที่ทำให้ทีมต้องพ่ายแพ้ในเกมที่ออกไปเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงินด้วยสกอร์ 2-0 นั่นคืออะไรและไม่ได้กล่าวโทษนักเตะคนใดคนหนึ่งภายในทีมเป็นพิเศษ โดยสิงห์บลูพลาดท่าแล้วก็พลาดโอกาสทำแต้มแซงขึ้นไปติดอันดับท็อปโฟร์หลังจากที่บุกไปแพ้กับเอเวอร์ตันแบบพลิกความคาดหมายทั้งที่ครอบครองบอลและมีโอกาสได้ยิงมากกว่าตลอดทั้งเกมนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่านักเตะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นผมอธิบายไม่ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นพวกเราโชว์ฟอร์มในครึ่งแรกได้ดีที่สุดในซีซั่นนี้เราควรได้ประตูถึง 4-5 ประตูดังนั้นทำให้เราหยุดเล่นไปเฉยๆมันก็คือเรื่องแปลกบ้างเราหยุดเล่นเกมรับหยุด counter attack หยุดทุกสิ่งทุกอย่างผมคิดว่าเราเล่นต่อไปเรื่อยๆเฉยๆเราคุมเกมได้เราเล่นดีแต่จำเป็นต้องมีความต่อเนื่องในช่วงเริ่มต้นครึ่งหลังเราเล่นได้ไม่ดีเลยมันแปลกมากผมไม่เข้าใจเลยจริงๆโดยแท็กติกแล้วถ้าคุณไม่เล่นก็คือคุณไม่เล่นเราเปลี่ยนระบบแต่มันก็เหมือนเดิมมันเป็นเรื่องที่ยากแต่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสภาพจิตใจของนักเตะถ้าคุณมีปัญหาสภาพจิตใจในสนามไม่ว่าจะระบบหรือแท็กติกไหนมันก็ไม่เพียงพออยู่ดีนะฮะซารี่กล่าว ยังอีกเหรอเมลช็อตเผยเหตุที่สิงห์บลูไม่ควรตะเพิดซารี่ มาริโอเมลช็อตนะฮะอดีตสตาร์ของ chelsea ได้ออกมาแนะนำให้ทีมอย่าพึ่งไล่มาริโอชาลีออกจากทีมแม้มีผลงานที่ย่ำแย่ก็ตามครับ โดยที่สิงห์บลูนะฮะพ่ายแพ้ต่อเอเวอร์ตันมา 2-0 ทำให้โอกาสคว้าท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกน้อยลงไปรวมถึงที่สั่นคลอนแบบสุดๆของซารี่ด้วย อย่างไรก็ตามนะฮะจากการที่โดนแบนในตลาดนักเตะรอบหน้าเมลช็อตจึงเชื่อว่ากุนซือที่ chelsea หมายปองไม่น่าจะมีใครกระโดดเข้ามารับเผือกร้อนนี้เพราะพวกเขาไม่มีตัวเลือกในตอนนี้เมลช็อตกล่าวหากพวกเขาไล่ซารี่ออกจากทีมในตอนนี้ไม่คิดว่าจะมีใครมารับทำหน้าที่กุนซือเข้ามารับงานต่อแน่นอนหาก chelsea ต้องการผู้จัดการทีมคนใหม่แต่ไม่สามารถเข้ามาเสริมทัพได้ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมีใครอยากจะได้งานนี้ไหม กุนซือที่ตกเป็นเป้าหมายอาจจะพูดว่าโอเคผมรออีกสักพักแล้วกันแล้วหาทีมอื่นจะดีกว่า สิงห์ร้องยูฟ่าลงดาบแฟนดินาโมเคียฟหลังเหยียดผิวออดอย เชลซีร่อนแถลงการนะฮะเรียกร้องให้สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปดำเนินการต่อแฟนฟุตบอลดินาโมเคียฟที่เหยียดผิวคอลัมน์ออสันอดอยปีกดาวโจรโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในศึกยูโรปาลีกที่สนาม NSK Olympic Stadium เมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมานะฮะซึ่งสิงห์ไฮโทบุกถล่มดินาโมเคียฟ 5-0 ก็มีข่าวว่า2ช่วงนาทีสุดท้ายของเกมมีแฟนบอลเจ้าถิ่นกลุ่มหนึ่งส่งเสียงลิงใส่อัสซันออดอยนะฮะก่อนที่เซซ่าอัปริโกตาจะไปฟ้องผู้ตัดสินนะฮะล่าสุดเชลซีแถลงการผ่าน chelsea.com เรายืนยันว่ามีการรายงานการเหยียดสีผิวนักเตะคนหนึ่งของเราในช่วงท้ายเกมที่เคียฟนะฮะจากแฟนบอลเจ้าถิ่นส่วนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งเราขอประณามอย่างหนักต่อพฤติกรรมที่น่ารังเกียจเช่นนี้เรื่องที่ถูกแจ้งไปยังผู้ตัดสินตอนจบในส่วนประธานของสโมสรนะฮะเราก็ได้พูดคุยกับผู้ดูแลการแข่งขันจากทางยูฟ่าทันทีหลังจบเกมเราคาดว่ายูฟ่าจะดำเนินการตรวจสอบอย่างเต็มกำลังและจะหาความร่วมมือเต็มที่เช่นกันนะครับ ก็ไม่น่าจะมีเกิดขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าชนชาติก็เท่าเทียมกันหมดแล้วนะฮะ ซารี่รับอีโกอินมีปัญหาหลังพ่ายท็อฟฟี่ มาริโอซารี่เทรนเนอร์สายควันของสิงห์ไฮโซเชลซีออกมายอมรับว่ากอนโซโลอีโกอินดาวเตะตัวยืมกำลังมีปัญหาโดยเชลซีบุกไปพาชัยต่อเอเวอร์ตัน 2-0 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาส่งผลอย่างสำคัญนะฮะต่อการลุ้นท็อปโฟร์ ทีมของซารี่ครองเกมเหนือกว่าในช่วงแรกแต่จบสกอร์ไม่ดีนะครับโดนจอร์แดนฟิตบอบโชว์ฟอร์มซูเปอร์เซตหลายครั้งโดยอีโกอินทำได้เพียง2ลูกจากการลงสนาม10 นัดแล้วนับตั้งแต่ย้ายมาสู่ถิ่นเชลซีด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมอย่างไรก็ตามนะฮะเขาก็ได้รับเลือกลงสนามเป็นตัวจริงเมื่อค่ำคืนนี้แม้โอลิเวียชิลูจะระเบิดแฮตทริกเมื่อกลางสัปดาห์เมื่อถูกสอบถามว่าอีโกอินกำลังมีปัญหาใช่หรือไม่ซารี่ก็ตอบว่าในตอนนี้ใช่เลยเมื่อคืนนี้เขาก็มีโอกาส แต่เขาทำไม่ได้ผมคิดว่าเขาทำได้น้อยเกินไปเขาทำได้มากกว่านี้เขามีปัญหาตอนเริ่มสัปดาห์ดังนั้นมันเป็นปกติที่เขาจะเล่นเพียงแค่65นาทีเขาต้องพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจนะฮะ นี่คือสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่19มีนาคมนะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ